สวัสดีครับ วันนี้เรามีพัดลมนะครับ อ่านว่าอะไรไม่รู้นะเนี่ย ก็เอามาลองเสียบปลั๊กดูนะครับ ปรากฏว่ามันไม่ติดนะครับ กดเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 มันก็ไม่ติดนะ 1 2 3 กดทั้ง 3 เบอร์ไม่ติด เรามาดูว่าสายมันขาดในไหมนะครับ จะจับพัดลมไงขึ้น พัดลมขึ้น แล้วก็จะเช็คว่ามันจะนี่ไหมนะ แกะกันนะ เป็นไงข้างในมัน ก็จะดูสายไฟนิดนึง จะดูความต่อเนื่องนะครับ ผมจะตั้งไว้ย่านที่มันมีเสียงปิ๊บปิ๊บนี่แหละ ผมอยากรู้ว่าสายไฟมันขาดในไหม ผมก็จะเอามิเตอร์ตั้งไว้นะครับ แล้วก็วัดดูนะ ว่ามันได้ไหม จะวัดความต่อเนื่องของสายไฟ สายไฟมันเป็นเส้นสีอะไรเนี่ย สายไฟเข้านะครับ นี่ไง สีเทา ลองดูก่อน ได้ไหม ไม่ใช่เส้นนี้ น่าจะเป็นเส้นนี้ น่าจะสีเทา โอเค สายไม่ขาด สายไม่ขาดใน อันนี้น่าจะเป็นเส้นสีฟ้า ติดไหม เมื่อกี้นี่ติดไหม อ้าว มันว่าสายปลั๊กไม่ขาดในนะครับ ไฟมาอยู่ แต่ว่ามันมาแล้วมันไม่ขึ้นพัดลม พัดลมเบอร์ 1 มัน 1 มันสีเขียวเหลืองขาว 1 เขียว 2 เหลือง 3 สีขาว มันจะมีเส้นหนึ่งที่ขึ้นไปข้างบนก็คือ สีอะไรเนี่ย สีเทานะครับ สีเทากับสีแดงออกจากขาปลา สีเทาก็คือไฟ เราไปไล่ดูสีเทานะครับจำเฉพาะสีเทาเนี่ยแหละไอ้สีแดงมันเป็นไปขาปลาอยู่แล้ว เราไปดูสีเทาว่าสีเทาข้างบนมันเป็นอะไรนะครับ เก็บไว้ตามเดิมครับ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าสีเทานะครับมันต้องขึ้นไปข้างบน นี่ก็ปิดไว้นะครับกันพลาด ไปเลย โอเค แล้วเราก็จะตั้ง พัดลมขึ้นนะครับ ทีนี้ตัวนี้มันต้องดึงขึ้นนะครับมันไม่มีน็อต ดึงเลยมันเป็นเขี้ยวล็อกครับ ลองดู นี่ถอดปลั๊กก่อนนะครับ งานเข้าแล้วครับทีนี้ มันก็จะมีสายมันรัดไว้นะครับมาเนี่ย สงสัยต้องได้ถอดนะครับ ต้องถอดชุดนี้ออกดูก่อน เพราะตอนนี้ผมไม่เห็นสายว่าสีไหนสีเทานะ แป๊บเดียวครับ หลุดแล้วนะครับ หล่นแล้ว สามตัว มันรัดสายไว้เลยนะครับ เขารัดสายไว้แล้ว เราก็ทำไงทีนี้ ตัดเลยนะครับ ตัดละ สายเขารัดมา รัดแล้วดึงขึ้นมาหน่อยนะ เดี๋ยวนะ แน่นเลยนะฮะ ลอง ไม่ออกอีก รู้สึกว่ามันจะแน่นนะครับ บางตัวก็แน่นเกิน กรอบเลยครับ ติดสายด้วย แน่นครับ แน่น เดี๋ยวผมจะค่อยๆ ถอดตัวนี้นะครับ ดึงสายขึ้นมาก่อน สายมันยาวไหม น่าจะยาวอยู่นะ ยาวไหม กลัวสายไฟมันขาดนะครับ โอ้โห กรอบหมดเลย ได้ไหม โอ้ ครับ ก็จะถอดดิน ตัวนี้มันออกไม่ได้ครับ เพราะว่าผมไม่ได้ถอดใบ ผมจะต้องหาเส้นสีเทานะครับ ทีนี้ จะให้ดีหาอะไรรัดตัวนี้ไว้นะครับ เอาอันนี้รัดไว้ดีกว่า กันไว้ เนี่ย ทีนี้ผมก็จะได้หาง่ายๆหน่อย ว่าเส้นไหนมันนั่น มันจะขาดไหมนี่ สีเทา เส้นสีเทามัน โอ้ย มัน เดี๋ยว ผมว่ายังไงต้องได้ตัดตัวนี้อยู่ดีนะครับ ตัดเลยนะครับ ตัดแล้วหนึ่ง อันนี้ใช่ไหม ตัดละสองครับ ในที่สุดก็ได้ตัด หาเส้นสีเทาครับ ระวังเลยนะครับ อันนี้ก็กระดาษ สีเทา อันนี้สีเหลืองไม่ใช่ สีแดงก็ไม่ใช่นะครับ สีเขียว อันนี้สีเขียว สีเขียวก็ไม่ใช่ สีเขียวไม่ใช่แล้ว สีเทา สีขาว สีแดงนี่ไม่ใช่นะ สีแดงมันมาคาปลานะครับ ไปเข้านะ สีเหลืองก็เบอร์อะไร เบอร์ 2 หรือเปล่าที่เราดูมา สีขาวเบอร์ 3 เนี่ย สีเทาอยู่นี่ สีเทานะครับ สีเทามันมี มันต้องใส่ฟิวส์มานะครับ สีเทานี่เดี๋ยวถอดก่อน มันถอดได้ไหมเนี่ย นี่ไง ฮะ ไหนฟิวส์อยู่ไหนเนี่ย ตัวนี้มันไปเข้า แสดงว่าฟิวส์มันต้องอยู่ในนี่ฮะเนี่ย ฟิวส์มันต้องขึ้นมาเส้นสีเทาเนี่ย เนี่ย เส้นสีเทา ฟิวส์มันอยู่ในเส้นสีเทาครับ ก็คือ เอางี้ เนี่ย ผมจะ ตัดออกเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ดึงอันนี้ขึ้นมาดู เนี่ยมันมีฟิวส์อยู่นี่ เดี๋ยวผมจะวัดดูว่าฟิวส์มันขาดไหมนะครับ ก็จะใช้มิเตอร์ ตั้งไว้ที่ความต่อเนื่องเนี่ยครับ วัดไว้เดี๋ยวผมก็จะแตะกันดู ผมจะแตะตัวนี้ดูนะ นิ่งสนิทเลยครับไม่ดัง มันไม่ชัวร์พันไว้เลย พันไว้เลยเนี่ย แล้วก็วัดตัวนี้ครับ แตะตัวนี้ ดังนะ แตะสายนี้ก็ดัง แตะนี้ไม่ดังอันนี้ก็คือฟิวส์ขาดนะครับ ฟิวส์ความร้อนมันขาดเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนฟิวส์ก่อนนะครับ เปลี่ยนฟิวส์นี่ เอาแบบง่ายๆเลยเราตัดข้างบนนะฮะ ไหนๆมันเสียแล้ว ก็ ด้วยความที่ว่า เก็บสะสมฟิวส์เก่านะครับ ฟิวส์เก่าเราก็จะมี เอาละสิมีไม่เยอะด้วย มันขึ้นเป็นฟิวส์กลมๆอ่ะเนาะเราไม่มีฟิวส์กลมๆเรามีแต่ฟิวส์ แบบนี้ได้ไหมเนี่ย เป็นเทอร์โมฟิวส์นะครับ กดสายมันขาดเดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บนึง ไม่รู้ว่าฟิวส์ตัวนั้นค่ามันเยอะไหมนะครับ ผมจะเอาตัวนี้เลยแล้ว แต่ว่า ก่อนอื่นผมจะ หาท่อสวมดีๆกันนะครับ คือจะ เอาขาฟิวส์ ทีนี้ผมจะตัด อันนี้เข้าฟิวส์ เข้าได้ไหม มันจะเข้ายังไง จะได้ไหม ก็จะประมาณนี้นะ ผมจะเอาหักขามันขึ้นบนเลยนะ หรือว่าจะเอาเข้าแบบนี้ดี เข้าแบบนี้ได้ไหม เออ ได้ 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 ได้เลยครับเนี่ย ได้ จากนั้นผมจะเอาตัวนี้นะครับ มาพันใส่นี้ไว้เลย พันใส่นี้ พันไว้แล้วก็ยัดลงไปที่เดิมนะครับ ลงไปเพราะว่ามันจะได้ไม่ช็อตเนาะ โอเค แล้วผมก็จะดึงขยับให้นี่ขึ้นมาหน่อยนึงนะ ให้มันเห็นสายนี่ แล้วก็เอาไปรัด หรือบัด รัดกับตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ต้องสายไฟนี่กลัวมันไปพันกับพัดลมมันขาดครับ แล้วก็เอาประมาณนี้นะ ไม่รู้จะได้ไหม ก็จะเอาเคเบิลไทรัดอีกทีนะครับ ได้ไหมเนี่ย ลบสายไฟครับ สายไฟ พวกนี้สายมันอาบน้ำยาครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะช็อตกัน หนึ่งเส้นแล้ว พวกนี้ก็ สองเส้น สองเส้นพอไหม ถ้าไม่พอก็สามเส้นไปเลย กันพลาดครับ สามไปเลยนะครับ โดนกล้อง โอเค ทีนี้เราก็หาวิธีเอาตัวนี้ขึ้นมานะ บูทก็ไม่ตรงแล้วนะ กระดาษตัวนี้กรอบแล้วมันจะบ่ช็อตกันหมดนะ เป็นไรครับ สายตัวนี้ขึ้นมาหน่อย ดึงสาย ดึงมันขึ้นมา มันไม่ขึ้นนะครับ มันขึ้นยาก ขึ้นมา จับบิดๆ สายก็ยาก รู้สึกมันจะทำมาจำกัดเหลือเกินนะครับ สาย ทำไม โอ้ ลืมเอาตัวนี้ออกครับ เห็นไหม ลืมเอาตัวนี้ออกเฉยเลย เอามือบีบไว้นิดนึงนะครับ ผมไม่ได้เก่งการซ่อมพัดลมนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลย ผมไม่ใช่ช่างซ่อมพัดลม แต่ผมชอบ ที่จะ เอามาซ่อมครับผม นี่ก็รัดไว้ดีๆแล้วนะ ก็ เช็คดูว่า ใบพัดพัดลมมันจะไปโดนไหมนะครับ โดนพวกสายฟืนสายไฟอะไรไหมนะครับ เช็คว่ามันหมุนแล้วมันจะไปโดนไหม ถ้ามันไม่หมุนโดนเนี่ยก็ ไม่นานมันก็ขาดอีกนะครับ ก็จะเสียก็จะพัง โดนไหมไม่โดน ไม่มีตัวไหนโดนนะครับ โอเค ตัวนี้มันเบียด รุ่นอื่นทำสายยาวนะแต่ตัวนี้ทำสายสั้น ไม่รู้เป็นไงสายมันสั้น อันดับแรกนะ ผมปิดสวิตช์ก่อน ปิดสวิตช์นะครับแล้วผมจะเสียบปลั๊ก ผมจะวัดไฟดูนะครับ ว่ามันมีไฟไหมนะครับขั้นแรกผมกลัวมันนั่น ผมจะแตะสวิตช์มีไฟนะครับเนี่ยเห็นไหม ทุกท่านถ้าเห็นใน เนี่ยมันจะมีไฟนะครับ มันจะมีไฟ ทีนี้ ไฟถ้าผมเอามือไปแตะโครงเนี่ยถ้าไฟหายก็แสดงว่า ทุกท่านดูตรงนี้ครับดูตรงนี้ ดูตรงมีไฟเห็นไหม เนี่ยมีไฟ ถ้าผมเอามือไปแตะตรงนี้เอาหลังมือนะถ้าแตะแล้วไฟมันดับแสดงว่าไฟไม่ได้รั่วลงนี้นะ แตะลองดูนะครับ เห็นไหม นะผมแตะได้ไฟตรงนี้มันดับสังเกตไฟตรงนี้นะครับสังเกตไหม เนี่ยมันมีไฟเห็นไหมไฟแมบๆเนี่ยเห็นไหม มันมีไฟเนี่ยเห็นไหม ถ้าผมเอามือไปแตะตรงโครงถ้าไฟดับก็แสดงว่าไฟไม่ดูดเห็นไหมไฟดับเลยเห็นไหม เนี่ย อันนี้ก็คือ ผมจะใช้สองผมไม่จับเลยนะ ผมจะใช้หลังมือ ถ้ามันดูดตึ๊บผมก็จะดึงออกอย่างเงี้ย ผมใช้สูตรนี้ เอาผมลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ หมุนหรือไม่หมุนสังเกตที่ใบนะ ใบมันก็โอเคนะครับใบมันก็ กดเบอร์1ครับ
หลังจากทดสอบแล้วก็กดสวิตช์แล้วก็หมุนนะครับ ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ทำขึ้นมาเพื่อให้เป็นแนวทางในการซ่อมแก้ไขพัดลมนะครับ เปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์ความร้อนมันก็ใช้ได้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ